รู้แล้วทำไมธนดลถึงกินทุกคนปกติน้องจะไม่กินใดๆแล้วคือนางอยากฉลองวันนี้สังเกตเขาคุยกันสองคนแล้วฟังเสียงเขาคุยกัน ที่เขายกแก้วอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาเมาเขาบอกปายเขาเมาแล้วปายบอกว่าแล้วมึงยกทำไมมึงยกทำไมมันไม่อร่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาอยากฉลองวันนี้ คือแบบมันเป็นวันพิเศษไงช่ออลังการมากทุกคนอันนี้ช่อพลังเงียบ เป็นช่อพลังเงียบมันจะมีอยู่ สองช่อใหญ่เนาะอันนี้คือช่อพลังเงียบแล้วก็เป็นช่อทีม support together เป็นทีม ทั้งสองช่อเป็นของ main คู่ทั้งหมดนะพลังเงียบก็คู่ แล้วอีก ของ อีกช่อหนึ่งก็เป็นคู่เหมือนกัน ใดๆแล้วผมชอบที่เขาคุยกันน่ะทุกคนฟังธนดลพูดดีๆว่านางอยากฉลองวันนี้ทำไมถึงอยากฉลองอะ นึกออกปะ การที่เราจะฉลองเนี่ยเราต้องฉลองกับคนพิเศษ นึกออกไหมแต่นี่นางก็อยากฉลองถึงว่าถึงบังคับปายให้ยกกินให้หมดให้กินให้หมดกินให้หมดอะไรอย่างเงี้ยชนแก้ว คือแบบอยากฉลองว่างั้น อยากฉลองกันแล้วขวดนั้นมันกินกันอยู่สองคนแล้วมันเขาแค่ลินแก้วเดียวสองแก้วไงเขากินกันสองคน ด้วยเจ้าของงานเขาก็เอ็นดูเนาะเอามาให้ฉลองกันสองคนไง มันต้องเป็นอะไรที่พิเศษนะแล้วเขาต้องเป็นอะไรกันนะถึงฉลองกันอะไรอย่างงี้เอ็นดูธนดลเนี่ยแค่ปลายหันไปเห็นไหมทุกคน หันไม่ได้จ้าคืออะไรนักหนาของนางเนี่ยผมบอกแล้วให้นางฮึบไว้ฮึบไว้ลูก ปายต้องพูดไปอย่าให้นุกพูดลูกเดี๋ยวนุกหลุด เอ็นดู โอ้ยอยากฉลองจ้า
ดีๆจาก PFC มาส่งมอบให้นะคะ ท่อแรกนะคะจากทีมพลังเงียบของนุ๊กปายขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
กูกินบักหลาย
ก็เมื่อกี้แหม่มันบ่แซ่บ
เสียบแล้ว
มันบ่แซ่บ กูกินเบียร์
วันนี้ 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 วันนี้
มันไม่อร่อย เอาดีเจนักตีอะไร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 
เฮ้ยไปเอาแก้วออกเนี่ย
ขออนุญาตฟ้องนะจ๊ะ
ข้าคือเทพีแห่ง วาเลนไทน์
เป็นอะไรมันเป็นอะไร
น้อยนักที่เจ้าจะเห็นข้าเมาขนาดนี้ เมา เจ้าออกมาอย่างเนี่ยสวายเอยสปายนี่
วาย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 
ว้าว thank you ขอบคุณเจ้าของร้านนะครับ ที่เห็นเทเมื่อกี้ไม่ยืนน้อยๆนะครับครึ่งแก้วนะครับครึ่งขวดนะครับ
อะไร อ่ะ ลองอ่านสิลองอ่าน
อ่านได้อ่านโอ้ตัวใหญ่อ่านได้อยู่แล้ว เอาหันหนีไปยังบ้านี่ เออ อันนี้ดิเอางี้เอางี้ไหมอย่างงี้ไหมอย่างงี้ไหม อ้าวเก็บละ พลังเงียบของนุกปายเมื่อไหร่ที่ต้องการกำลังใจและพลัง support อยู่ตรงนี้เสมอ หันมาเมื่อไหร่ก็เจอ ขอบคุณพลังเงียบของนุกปายนะครับในวันนี้นะครับปีกหัวใจ
เสียงปรบมือให้กับพลังเงียบครับ
ปรบมือดังๆนะคะ
โอ้
ยังมีความรักจากพี่ๆอีกหนึ่งทีมนะคะ
แม่กูหายแต่แท้แรงนี่ ไม่ตั้งใจกินนะครับ เพราะมันเป็นวันสำคัญไงก็เลยกิน แต่ปกติกินหลีไม่เมาขนาดนี้ปะ
โอเค อีกหนึ่งทีมนะคะขอจากทีม support นุกปาย Together ค่ะ ปรบมือดังๆด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้ทีมพลังเงียบผ่านไปนี่คือทีม
ว้าว
Support Together
ไปอ่านเร็ว อ่าน ขอบคุณพี่เขาเร็ว
Happy Valentine Day 2024 นะครับ ในวันแห่งความรักพวกเราในนามทีม Support นุกปาย Together ขอเป็นตัวแทนในการมอบความรัก ของคนรักนุกปายส่งมอบความรักความอบอุ่นและความสุขให้กับน้อง พวกเราก็ขอให้การเดินทางที่จะก้าวไปข้างหน้าในแต่ละก้าวขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างจะคอยเป็นกำลังใจผลักดันแบบนี้ไปเรื่อยๆและรักษารอยยิ้มเสียงหัวเราะมองมาเมื่อไหร่ก็เจอ อยู่ support ตรงนี้เสมอครับทีม support นุกปาย Together
support นุกปาย Together นะครับทีนี้ก็จะให้เราตลอดเลย ผมก็จำได้นี่ครับ
ใช่ครับ
ฮะ อ๋อถ่ายรูปเหรอ โชว์นะโชว์นะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จะหัวยังดอก นุกปาย Together เมฆไม้เมฆไม้เมฆไม้
แก๊งมหาชัย
อันนี้ที่จะให้ช่อแรก จำได้ว่าจะให้ช่อแรก
Happy Birthday to you ด้วยนะครับ ใครเกิดในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ วันเกิดพี่
ยูยูริ
พี่ยู
บอกถึงว่า
ทึกทึกทึก
อ้าวไปอ่าน
แก๊งมหาชัย
งานวัน
NP ครับผม
แก๊งมหาชัยนี่ก็เป็นแก๊งที่น่ารักนะ
มหาชัยอยู่ที่ มหาชัยอยู่ที่จังหวัดไหนครับ
บุรีรัมย์
แล้ว
ล้อเล่น
อยู่ที่จังหวัด ตกติ๊ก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 
ชลบุรีไหม
ออกไปทางพระรามสองตกติ๊กตกติ๊ก
โอ้โห ทุกวันนี้กูอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลยเนี่ย เอาตรงนะ วันเนี้ยคืองานในแต่ละงานผมไม่รู้จักเลยนะว่าผมอยู่จังหวัดไหนผมมีหน้าที่ขึ้นรถแล้วนอน ยะกับป๊อปเขาจัดการ
คือวันนี้อ่ะพี่ก้องถามว่าหนูมีงานที่ไหนลูกถามนุกธนดลแล้วนุกธนดลก็เลยถามไปว่ามีงานที่ไหนไปก็เลยบอกว่าพระรามสอง แล้วคราวนี้เพื่อนว่าที่ พระรามสองอย่างว่ามั่วเตี่ย แล้วมันก็ว่าไปแบบนี้แล้วตอนนี้เราอยู่ที่
อ้าว เพื่อนถูก เพื่อนเก่ง ดีแล้ว เหมือนกับได้ยินป๊อปกับยะเขาพูดกัน
ว่า
ว่าไม่ได้อยู่พระรามสองก็เลยจำมา ตอนนั้นน่าจะนอนหลับแล้วก็คุยกันสองคนหน้ารถ
อ๋อ
ก็เลยจำเข้าในเซลล์สมอง
โอเคอ่ะขอบคุณครับ
ไป ทีมอะไรนะ แก๊งมหาชัย
โอ้
โอ้ยอย่าไปจำนะครับมือนี่ เมื่อมืออื่นแม่ข่อยกับที่โทรมาด่าข่อยนึง
โอเค
เดี๋ยวถ่ายภาพรวมนะคะไป
มา
ช่างภาพอยู่ไหน
ไปนั่งตรงกลาง
ไอ้แน่นน่ะล่ะ จะเอายังไม่กิน โอ้ย
พี่แปงพี่แปงพี่แปง
เคยได้ยินเพลงนี้ไหมถ้าจะเรียกพี่แปงคือร้องเพลงของพี่โอเอ
แปงแปง
แปงปองแปง แปงปองแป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 งปองแปง อะไรนะ ทำไมหรอ หมดเวลาเหรอ ลองเรียนสิ
นุกธนดลครับนุกธนดลนุกธนดล
ไปเหมือนกันครับ
ไม่มีครับ
นางจิงจอกอยู่ในคุกด้วยห้องสองคนจากมือหนึ่ง
โอ้ย
ถ่ายภาพรวมร่วมกันนะคะ
เย้
1 2 3แล้วเย่นะ1 2 3 หัวใจหัวใจ วันแห่งความรักนะคะ
เอา มีอันเดียว อุ้ย ตั้งใจ มึงเห็นเลยกูหยัง
โอเค